มือใหม่ที่ต้องการลดน้ำหนักดูแลสุขภาพ ให้เริ่มต้นจาก หก วิธีนี้ วิธีที่หนึ่ง งดของหวาน ของมัน ของทอด ของเค็ม งด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทานได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็คือให้ทานพอหายอยากในมื้อหลัก และทานได้แค่ หนึ่ง มื้อต่อสัปดาห์เท่านั้น วิธีที่สอง ให้ทานครบ สาม มื้อ แต่ละมื้อให้ทานแบบคุณภาพ และเว้นระยะห่างแต่ละมื้อ สี่ ชั่วโมง โดยไม่ทานอะไรที่ให้แคลอรี่ มื้อแรกให้ทานแบบเบาๆรองท้อง เน้นโปรตีน มื้อที่สอง สามารถทานอะไรที่อยากทานได้ เช่นขนม ให้ทานแค่พอหายอยากประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของอาหารคุณภาพ มื้อที่สาม ให้ทานเน้นโปรตีน แล้วก็อะไรที่มีแคลอรี่ต่ำ เช่นน้ำพริกหรือนมแคลต่ำ วิธีที่สาม ให้ออกกำลังกายประมาณ สี่สิบ นาทีต่อวัน เพื่อเป็นการกระตุ้นระบบเผาผลาญ สามารถทำได้ที่บ้าน ไม่จำเป็นต้องเข้ายิม แต่ให้เน้นความมีวินัย ให้ถึงให้โดน วิธีที่สี่ ก็คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างน้อย หก ชั่วโมงต่อวัน ช่วงที่เรานอนหลับจะเป็นการสร้างโกรทฮอร์โมน และเป็นช่วงที่สร้างกล้ามเนื้อ เมื่อเรามีกล้ามเนื้อที่มากขึ้น ร่างกายก็จะเผาผลาญได้มากขึ้น ส่วนข้อห้านั้นก็คือให้ดื่มน้ำให้ได้วันละ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตร เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ระบบต่างๆในร่างกายของเราทำงานได้ดีขึ้น ส่วนวิธีที่หกนะคะ วิธีสุดท้ายก็จะมาเน้นกันในเรื่องของการกินคุณภาพ ให้กินโปรตีนจากเนื้อหรือไข่นะคะ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ถ้าคิดง่ายๆก็คือ หนึ่ง กรัม โปรตีน หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลนะคะ แล้วก็ทุกมื้อต้องมีผักหรือผลไม้ โดยเฉพาะผักสีเขียวๆนะคะ ผักใบ แล้วก็ควบคุมปริมาณของคาร์โบไฮเดรตหรือข้าวนะคะ ไม่ให้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อวัน ก็เทียบง่ายๆก็ประมาณ สอง ทัพพี ทีนี้ในส่วนของปริมาณโปรตีน ถ้าเราทานไม่ถึงนะคะ แล้วก็น้ำหนักที่ลดลงอ่ะ ก็จะเป็นมวลกล้ามเนื้อที่มันหายไปนะคะ ไม่ใช่ไขมัน